โอ้ สี่เจ็ดนะ โทรกันโหนๆแหม สวัสดีครับอยู่กับผมกับช่อง YouTube จักรพงษ์ ดั้มซิ่งนะ วันนี้พามาดูนะโอ้ รถไถนะครับ สี่ L สี่เจ็ด นะ สี่จนโอ้โหเห็นรถรอนะ เออพามาชมรถรอนะครับ โอ้คันนี้รอจัดนะ เป็นรถที่นี่หรือเปล่าไม่รู้นะ เลี้ยวเข้าไปแล้วนะ โอ้เทรลเลอร์นะยังรอเลยนะ ไอ้ของแท้นะคันนั้นนะ อย่างนี้เราไปดูนะเดี๋ยวพาไปชมครับ เห็นลำเทรลเลอร์นะ โอ้ อยู่ไกลเลยนะ เป็นสิบล้อนะ สีเอฟเฟกต์นะครับเป็นสีเอฟเฟกต์ เดี๋ยวพาไปชมครับ วันนี้พามาชมรถไถก่อนนะ เออโหดจัดนะ โอ้ ยังสุดละ ความฝีมือนะครับนะ สุดยอดนะ สำหรับ สี่สิบเจ็ด โอ้มาชมนะ มาแล้วครับ รถใหม่นะ อันนี้จะเป็นรถใหม่นะ โอ้จะเป็นรู ขอรุมช่างนะคันนี้ ถือว่ารอนะ อันนี้ทะเบียนยังไม่ได้นะนี่เพราะว่าเมนใส่ทะเบียนนะ โอ้ คนถ่ายก็อาจจะ ไม่สั่นไปหน่อยนะ ไม่สั่นลายนะเพราะว่า <laughs> ไม่ได้เอาขากล้องมานะ โอ้เสียงเงียบปีดนะคันนี้นะ สุดยอดนะครับนะ โอ้ ยกดำไม่ได้ยกดำนี่แทบจะไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะ โอ้แต่ว่าเงามานะ ไปแล้วนะ เอฟ ซี เก้า เจ นะนะคันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็น เจ็ด อี นะครับ สองร้อยสิบแรงม้า ลายก็จะ สวยนะ ลายพอได้นะครับผมสวยอยู่ รถใหม่ครับนี่ ของแท้นะ เรามาชมรถไถกันต่อ โอ้ คนถ่ายก็อาจจะมือสั่นไปหน่อยนะตื่นกล้องหรือเปล่า รถไถอ่ะ เอ้ย ยังโหดนะ โอ้โหโอ้เสียงดังอ่ะอันนี้โหดนะ คนขับไปฟิววิว่าครับ เออสี่เจ็ดนะ เดี๋ยวพาไปชมเทรลเลอร์นะครับนะ โอ้เห็นเทรลเลอร์แล้วเมื่อกี้เนี่ย ไปชมเทรลเลอร์กันหน่อย อู้ ดีมากครับคันนี้ เดี๋ยวไปชมเทรลเลอร์ครับ โอ้คนขับก็
รถมันแห้ง
ว่าโอ้
รถมันอืดอยู่มันอืดช่วงนี้รถมันอืด
ใช่หรือเปล่าเนี่ย เอ้ย
แดดบ่นอนรถบ่ฮ้อนอืดอยู่จังหน่อย
ว่า แปลว่าน้ำมันมันหนืดนะครับตรงนี้เหยียบไม่ค่อยได้นะ โอ้ยางครับนี่ ยางรุ่นใดครับนี่ โอ้สุดยอดนะ
รุ่นเดือนหา
รุ่นใด
รุ่นเดือนหาตัวนั้นมันแตกแล้วง่า
เทคนิค มาตรฐานนะโอ้
เออ
ถึงมีอายุการใช้งานก็ต้องเปลี่ยนนะยางนะ
โอ้แต่ความรถพุ่นไอ้พุ่นนะ
มา มาตรฐานครับเนาะกันนี่ มาดูกันต่อครับคันนี้ เอช โอ เจ็ด ดี นะ ร้อยเก้าห้านะ อู้ เบรกล้อหน้านี่สุดยอดเลย คันนี้น่าจะเป็นเครื่อง เอช โอ นะ
เจ็ดเดิมมาตรฐาน
เจ็ด ดี นะ เนาะ ที เค มาผ่านน้ำนะ เสียงเขาก็อาจจะดุดันหน่อยนะ สำหรับคลิปนี้ต้องจบ คันนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันคลิปมานะ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ